การทำบัญชีรายรับรายจ่ายถ้าวัดไม่ได้ทำ ถ้าเป็นชาวบ้านผู้ใหญ่บ้านหรือไวยาวัจกรก็ ทำคล้ายๆบัญชีรายรับรายจ่ายครัวเรือนเรานั่นแหละ ประมาณเดียวกัน อันเดียวกันนั่นแหละ แต่เนื่องจากว่า ตามที่เราได้ ทราบข่าวนั่นแหละว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น ปีนี้ก็เลยตรวจหนักหน่อย ตรวจหนักก็คือเขาเขากลัวว่าแต่ละวัดแต่ละวัดเจ้าเจ้าวาดจะเอา เงินวัดไปใช้โดยที่ ไม่เกิดประโยชน์ เขากลัวเจ้าวาด เพราะฉะนั้นการทำรายรับรายจ่าย มติมหาเถรสมาคมออกมาใหม่เนี่ย เขาจะให้ เช็คยอดบัญชีธนาคารทุกเดือน ทุกเดือนเพราะฉะนั้นเขาจะให้เราเนี่ยอัพ บัญชีทุกเดือนเลย แล้วก็รายงานสำนักพุทธทุกเดือนเลยนะ มติใหม่เนี่ย เพราะฉะนั้นวัดใดที่ยังไม่มีบัญชีวัดนะครับฝาก ฝากทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งเจ้าวาด หรือว่าใครที่เป็นกรรมการวัด ให้ไปเปิดบัญชีวัด เพราะณปัจจุบันนี้ ดังที่พวกเราทราบ สอบสวนกลางใช่ไหม วันนี้ลงเท่าไหร่สองร้อยวัด สองร้อยแห่ง ตรวจนี่แหละคือมันมีเรื่องร้องเรียนเข้าไปที่เขาเขาเปิดเขาเปิดศูนย์เปิดอะไรศูนย์ไอ้พิทักษ์พุทธศาสนาอะไรผมจำไม่ได้ จะมาจำไม่ได้เพราะฉะนั้น การร้องเรียนนี่มันจะเป็นทั้งสองฝ่ายทีนี้ พระจะร้องเรียนโยมเข้าไปบ้าง โยมจะร้องเรียนพระเข้าไปบ้าง พระร้องเรียนโยมคืออะไร ผู้นำเอาเงินไป นี่เขาก็จะหลงมาอย่าอย่าว่าเขาจะมาตรวจแต่พระอย่างเดียวนะ อันนี้เขาเขากำลังลง ทั่วไปหมดเพราะฉะนั้น ให้ไปเปิดบัญชีวัด วัดหนองดินจีก็ใช้เป็นวัดหนองดินจีไม่ต้องโดยใครทั้งสิ้นตอนหลังให้เป็นวัดอย่างเดียวชื่อวัดหนองดินจี
ถ้าเจ้าอาวาสไม่อยู่ล่ะคะ
ท่านเจ้าวาดไม่อยู่ก็ต้องรอ หรือจะไปเปิด ต้อง
พระรักษาการแทนได้
นะ รักษาการแทนได้ก็รักษาการแทนเข้าไป แต่เป็นชื่อของวัดวัด อ่า อ่า ก็ให้ รักษาการตั้งตั้งรักษาการไวยาวัจกรได้ ตั้งรักษาการตั้งรักษาการไวยาวัจกรก็คือเอา เพราะรักษารักษาการเจ้าวาดเนี่ยไม่มีสิทธิ์ตั้งนะครับก็ตั้งแต่ว่ามีสิทธิ์ตั้งรักษาการได้อยู่ ก็คือมาทำหน้าที่แทน เพราะฉะนั้น ทำให้ให้มันโปร่งใส ให้มันโปร่งใส เรื่องบัญชีนี้ก็ต้องต้องทำให้ชัดเจนนะครับหลวงพ่อหลวงพี่นะ เพราะว่าทุกวันนี้เขาไม่ไม่ได้ว่าด้วยพระธรรมวินัยแล้ว เขาว่าด้วยกฎหมาย นะครับอันนี้เรื่องเรื่องบัญชีนะครับสอง เรื่องยาเสพติด นะครับ เขามีหนังสือกรมนลงมาทุกจังหวัดแล้ว นะครับหนังสือกรมนลงมาทุกจังหวัดให้ดำเนินการตรวจ ทุกวัด เขาเขาเริ่มที่พิจิตรก่อน นะครับพิจิตรพิจิตรกรมนพิจิตรเขาเขาปูเขาสแกนเลยครับ ไม่เว้นสักรูปนะครับ ไม่ได้ว่าเป็นเจ้าวาดไม่ได้เป็นเจ้าอำเภอนะเขาตรวจหมดเลยนะ นะครับ ไม่ได้ว่า พระครูเขาไม่ตรวจนะพระครูเขาตรวจ นะครับถ้า ตรวจแล้วเจอเขานิมนต์ตอนนั้นเลย นะครับเขานิมนต์ตอนนั้น เพราะฉะนั้น ถ้า ใครไปยุ่งเกี่ยวกับพวกนี้นะครับไปยุ่งเกี่ยวกับพวกนี้ตอนที่เขายังไม่ตรวจสกรีนตัวเอง คำว่าสกรีนเลิกได้เลิก ถ้ายังรักตัวเอง นะครับถ้ายังรักตัวเองก็เลิกได้ก็เลิกไม่ต้องไปวุ่นวายแล้ว นะครับ ถ้าเรายังไป วุ่นวายอยู่เนี่ยเขาเอาจริงนะครับเขาไม่ได้สนใจพระธรรมวินัยแล้ว เขากฎหมายมาว่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็ต้อง ต้องระมัดระวังนะครับพวกในเรื่องของกฎหมายหรือเรื่องของ พวกการพนอกพนันการออนไลน์ออนไลน์เนี่ยพวกพวกนี้ระวังให้ให้มากนะครับ นะครับ อย่าไปยุ่งนะครับอย่าไปยุ่งนั่นแหละดีที่สุดเรารักษาเราก็คือ ระมัดระวังในพระปาติโมกข์นะครับสำรวมในพระปาติโมกข์ของเราดีกว่านะครับ ต่อมาก็คือผู้ที่มีคดีตั้งแต่เป็นโยม ที่ที่หนีมาบวชเนี่ยเขาเขาตามนะครับ นี่ที่บอกว่าที่เขาลงสองร้อย สองร้อยแห่งเนี่ย นะครับสองร้อยแห่งที่ที่เป็นข่าววันนี้ นะครับ ก็หลายหลายรูปที่มีคดีมามาแต่ก่อนนะมีคดีมาแต่ก่อนเพราะฉะนั้นก็ ถ้าใครมีคดีก็เคลียร์ตัวเองนะครับเคลียร์ตัวเอง เขารู้หมดแหละนะเพราะว่าการร้องเรียนเข้าไปที่ที่ที่สอบสวนกลางที่เขาตั้งศูนย์เนี่ยมันเนี่ยเขาจะลงไปเลยพอมีเรื่องมีราวเขาก็ลงไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็ต้องต้องระมัดระวังต้องดูแลตัวเองนะครับดูแลตัวเอง มติมสครั้งล่าสุดนะครับการแต่งตั้ง กรรมการบริหารทรัพย์สินของวัด ถ้าวัดใดพร้อม ก็ตั้งนะครับวัดใดพร้อมก็ตั้ง นะครับคำว่า บริหารทรัพย์สินนั่นก็หมายว่าก็เจ้าวาดเจ้าวาดเป็นประธานนะฮะก็ มี กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิก็ประมาณห้า ห้ารูปคนนี่แหละนะครับ ในการบริหารจัดการ ก็มาดูแลว่าในวัดเรามีทรัพย์สินอะไรบ้าง รวมถึงการบริหารจัดการเรื่องเงินนะครับ ในเรื่องเรื่องเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ ถ้าวัดใด ล้อมก็เข้าไปศึกษาดูมติมหาเถรสมาคมแล้วก็ดำเนินการนะครับดำเนินการได้เลย การ ตั้งเจ้าวาดนะฮะการตั้งเจ้าวาดก็ ท่านเจ้าคณะตำบลได้กล่าวว่าท่านได้ดำเนินการแล้วนะครับ สถานการณ์บ้านเมืองนะครับในฐานะที่พวกเราเป็นพระนะที่การปะทะชายแดน นะครับพวกเราก็อนุเคราะห์สงเคราะห์ท่านเจ้าคณะตำบลก็ได้กล่าวไปแล้ว พวกเราในฐานะที่เป็นพระ ก็อย่าจะอย่าไป แสดงออกถึงการสนับสนุนนะครับ ให้พวกเราวางใจเป็นกลางๆนั่นแหละดีที่สุด ถ้าเราไปแสดงออกถึงการสนับสนุนให้ มีการเกิดสงครามการอะไรก็ก็คือเราจะสนับสนุน อาบัติหนักนะครับครุกาบัติข้อที่หนึ่งนะ ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ข้อที่หนึ่งข้อที่สาม ข้อที่สามนะครับเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวัง วางใจให้เป็นกลางเพราะตามสื่อโซเชียลก็มี บางรูปบางพระบางรูปก็แสดงอาการ อยากจะให้เกิดสงครามอยากให้ ไปอะไรไปทิ้งบอมใส่ บ้านผู้นำทางฝั่งโน้นอย่างเงี้ยนะครับ พระเราทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้ เราเราก็รู้อยู่แล้วอุปัชฌาย์ก็บอกอยู่แล้วนะครับ หรือว่าเราเรียน ธรรมวินัยเรียนพระวินัย ครูบาอาจารย์ก็สอนเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็วางใจเป็นกลางเราไม่ชอบเขาไม่เป็นไรแต่เราจะไปแสดงอาการ ถึงกับการสนับสนุนให้เกิด การ ที่ไม่ไม่ไม่เหมาะสมกับกับสถานะของเรานะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็ฝากนะครับและอย่างหนึ่งก็ ฝากให้ครูบาอาจารย์แต่ละวัดแต่ละวัด ได้ดำเนินดำรงตนให้ ให้เป็นที่ ให้สมกับเป็นเนื้อนาบุญของญาติของโยมนะครับเป็นเนื้อนาบุญของญาติของโยม ให้เราสำนึกให้เราสำเนียกตัวของเราอยู่เสมอว่าญาติโยมเขากราบเรา เขากราบเพราะผ้าเหลืองนะครับเขาไม่ได้กราบที่ตัวเรา นะครับกราบเพราะคุณผ้าเหลือง เมื่อเราเอาผ้าเหลืองมาห่มทำอย่างไร เราจึงจะประพฤติตน ให้เหมาะกับผ้าเหลืองนะครับให้เหมาะกับผ้าเหลือง เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกิริยาอาการใดที่ เป็นของชาวบ้านเราก็พยายามลดเลอะลดละนะครับ ลดละ เลิกออกไปนะครับ มันก็ค่อยฝึกค่อยหัดนั่นแหละ ผมก็เข้าใจนะครับเข้าใจ แต่ว่าเราก็ต้องฝืนนะฝืน คำว่าบรรพชา แปลว่าเว้น เว้นอะไรเว้นจากพฤติกรรมของชาวบ้านทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่เครื่องร่างกายของเรานี่ก็นี่แหละมันก็ถือว่าบวชแล้วเนี่ยโกนผมทิ้ง ตัดเล็บตัด โกนหนวดโกนเคราเนี่ยเนี่ยมันก็เริ่มตั้งแต่เครื่องแต่งกาย แม้กระทั่งเครื่องแต่งกายเราจีวรเนี่ยครับ ก็ ระมัดระวังนะครับถึงแม้ว่าเราจะทำงานอยู่ในวัดในวาทุกวันนี้มันไม่เหมือนไม่ไม่เหมือนแต่ก่อน ชาวบ้านก็ตำหนิติฉินนินทาถึงแม้ว่าเราจะเอา เอาจีวรเนี่ยไปเย็บเป็น เป็นอะไรเป็นกางเกงไปเย็บเป็นเสื้อก็ระมัดระวังหน่อย นะครับไม่ไม่ให้เราพวกพวกเราระมัดระวัง นั่นก็คือหมายความว่าอะไร ถ้าเราไปใส่เสื้อใส่กางเกงเหมือนกับญาติกับโยมมันมีวินัยข้อหนึ่งก็แต่งกายเลียนแบบฆราวาสนะครับ เลียนแบบฆราวาสเพราะฉะนั้นให้พวกเราระมัดระวัง ร้อนก็ไม่เป็นไรแต่แต่ถ้าหนาวก็ก็ อนุโลมปฏิโลมกันเพราะพอหมดหน้าหนาวก็ นั่นว่าไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็ระมัดระวังทำตัวให้ สมกับเป็นเนื้อนาบุญของของชาวบ้านชาวบ้านก็จะได้กราบเราได้ได้สนิทใจเพราะว่าทุกวันนี้ ข่าวพระทุกวันเลยนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยตื่นขึ้นมาก็บอกว่าพระอยู่นู่นนู่นทั้งที่ไหนล่ะไอ้เมืองเลยนู่น เชียงคานเนี่ยยิงหัวกันนะนะโอ้ ไม่รู้ว่าจะอะไรพวกเรานะครับเนี่ย คือไม่ได้สำนึกไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นพวกเราไปทำแบบนั้นแล้วชาวบ้านเขาก็มองว่าเอ๊ะพระ เขาก็มองว่าเอ๊ะพระ พวกหัวโล้น นะครับไอ้คำว่าพวกหัวโล้นนี่เขาก็ด่าเรามาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ระมัดระวังนะครับระมัดระวังก็ ให้ทำตัวให้ชาวบ้านก็ได้เออเนี่ยเขาใส่บาตรแต่ละวันแต่ละวันแต่ละก้อนแต่ละก้อนเนี่ยเขาอุ่นใจหน่อย แต่ว่าเขาใส่บาตรแล้วเขาจะได้บุญ เขาจะได้ฟอกจิตฟอกใจ ของญาติของโยมเขา นะครับก็ฝากนะครับผมก็คงจะมีแค่นี้หลวงพ่อลองมีอะไรเพิ่มเติม